สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผม วันนี้แดดร้อนมากครับ ผมมาทำการทดสอบระบบโซลาร์เซลล์ครับผม นะ เป็นปั๊มน้ำหอยโข่ง ไร้แปลงถ่านนะเป็นปั๊ม brushless กับเจ้าแผงโซลาร์เซลล์ขนาด550 วัตต์นะครับ วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะร้อนมากนะครับ หลายคนนี่มอง ปั๊มเอาไปใช้งานครับผมวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับผมเจ้า ชุด ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เป็นปั๊มหอยโข่งขนาด 1,100 วัตต์ มีตั้งแต่ 900 วัตต์ 1,100 วัตต์ เลือกได้ครับผม2นิ้ว3นิ้วนะครับผมนะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ชุดโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมนะ ก็ จะมีแผง550 วัตต์ครับผม2แผงด้วยกันนะครับ1 2ตัวนี้แผงเป็น กระจกด้านเดียวนะครับผมถ้ากระจกด้านเดียวก็จะอยู่ประมาณ 2,700 บาทต่อแผงนะครับผม ถ้า2ด้านก็จะอยู่ประมาณ 2,800 นะครับ แล้วก็ จะมีสายไฟให้ 20 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมว่า ปั๊มมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับ เจ้าปั๊มหอยโข่งตัวนี้ครับผม ก็จะเป็นปั๊มในแบรนด์ของนาคิตะนะครับ ขนาด 1,100 วัตต์ 72 โวลต์นะครับผม ก็ รองรับแผง 300 วัตต์ได้ 2 แผงด้วยกันนะครับผม300 วัตต์ถึง 550 วัตต์นะครับ2แผงนะครับ ถ้าเป็นแผง 2,800 วัตต์ ก็จะใช้อยู่ประมาณ3แผงนะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนมอเตอร์ของเขาเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปลงถ่านนะครับผมเป็น brushless แท้เลยครับ ตัวนี้ทนนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ขนาดปั๊มก็ มีตั้งแต่2นิ้วขึ้นไปนะครับผมตัวนี้เอามาทดลองที่เป็นปั๊ม3นิ้วนะครับก็เราจะทำการทดลอง ดูดน้ำจาก ถังเก็บน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ ใช้ชุดท่อ PVC ในการ ดูดน้ำ ขึ้นมาเป็นท่อขนาด 3 นิ้วนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ครับทุกคน ก็จะมีระบบควบคุม กล่อง control นี่จะอยู่กับตัวปั๊มเลยครับผม เราเพียงแต่นำสาย มาต่อกับชุดกล่อง control นี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ กล่อง control มีระบบอะไรบ้างนะครับผมก็ มีระบบการ ตั้งค่าต่างๆนะครับผมมี on off ปุ่มปิดเปิดนะครับผมสำหรับใช้งานนะ ก็ ใช้งานง่ายครับผมสามารถปรับระดับ ค่าของกระแส ไฟ DC นะครับผมที่จะให้เข้าปั๊มนะครับ ก็หมายความว่า ปั๊มตัวนี้สามารถเร่งความ แรง อ่อนได้นะครับผม จะเอาแรงมากแรงน้อยนะครับผมนะเอาเดี๋ยว ผมจะทำการเปิดระบบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ระบบพร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวจะ เปิดการทำงานของตัวปั๊มให้ทุกคนได้ดูครับ ระบบพร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวกระแสไฟก็จะขึ้นมาครับ เริ่มทำงานแล้วครับผมนี่ โอ้ ไปแล้วครับผม น้ำแรงมากครับโอ้โห ออกมาเต็มสูบเลยฮะ กินกระแสไฟอยู่ที่ตัวนี้ กระแสไฟ69โวลต์นะครับ69โวลต์ M ตัวนี้กระแสพลังงานอยู่ที่ 3,200 รอบ สามารถลด ระดับความเร็วของกระแสไฟให้ต่ำลงครับผมนี่ครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยครับผมถ้าให้น้ำไหลน้อยๆครับผมนะลดลงเลยครับ เหลือประมาณสักพันกว่า นะ 1,200 1,100ตอนนี้ลดระดับลงแล้วฮะ ก็จะไหลน้อยลงครับผม คือตอนนี้กระแสไฟเกินฮะสามารถ ปรับความแรงของเขาได้ครับผม1,200อันนี้คือไหลเรื่อยๆครับผม ไหลประมาณนี้ครับผมเพื่อที่จะ น้ำจะไม่ กระจายออกนอกบริเวณนะครับผม เพราะว่าถ้าเราสูบจริงๆเราก็เร่งเต็มที่เลยครับ น้ำก็จะ ไหลประมาณนี้ฮะ ตามที่เราตั้งค่าไว้ครับผม นี่คือกระแสไฟโซลาร์เซลล์ครับผมใช้งาน พลังงานแสงอาทิตย์นะครับโดยที่ไม่มี กระแส ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผม นี่คือสุดยอดของ ปั๊ม หอยโข่งครับผมนะ เอาใครสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม ตัวปั๊มเราขายอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาท ถ้าลูกค้าจะเอาครบชุดนะครับผมก็ อยู่ประมาณ 15,500 บาทครับผม สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ครับผมนะ ครบชุดได้อะไรบ้างครับผม ได้ปั๊มแผงโซลาร์เซลล์2แผงแล้วก็สาย 20 เมตรครับที่เราจัดมาให้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ เอา สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดี